พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน ในวาระครบรอบ 3 ปีการก่อตั้งองค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย เพื่อรวมพลังพี่น้องไทย ผู้ปฏิเสธอำนาจเผด็จการทรราช ที่มีความคิดอนุรักษ์นิยมสุดโต่ง และต้องการต่อสู้ เพื่อล้มล้างระบอบดังกล่าว แล้วร่วมกันสร้างสังคมอารยะ ใต้ระบอบการปกครอง ที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน โดยประชาชน และเพื่อประชาชน 3 ปีมาแล้ว ยิ่งปรากฏชัดว่า คณะคสช.ได้นำชาติไทย ถอยหลังเข้าสู่ระบอบอำนาจนิยมเผด็จการทรราช ของฝั่งอนุรักษ์นิยมสุดโต่ง โดยยึดกุมผลประโยชน์ของชาติ ในทุกมิติ จนได้สร้างความเสียหายตกต่ำ แก่บ้านเมืองอย่างเด่นชัด การจะแก้ปัญหาของชาติไทย อย่างแท้จริงได้นั้น จะต้องอยู่บนหลักการประชาธิปไตย องค์การเสรีไทย ขอเสนอแนวทางการสร้างชาติใหม่ โดยย่อ ดังต่อไปนี้ 1. ยกเลิกรัฐธรรมนูญโจร ที่มุ่งสืบอำนาจ ไปอีกนับ 20 ปีทันที แล้วจัดให้ประชาชน เลือกคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ มาทำหน้าที่ให้แล้วเสร็จ ภายใน 6 เดือน ตามกระบวนการที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา คณะเผด็จการทรราช ที่มีความคิดอนุรักษ์นิยมสุดโต่ง ได้พยายามทำลายกลไกประชาธิปไตยให้สิ้นซาก แม้กระทั่ง หมุดประชาธิปไตยที่คณะราษฎรได้ปักไว้เป็นอนุสรณ์แก่ลูกหลานไทย ก็ถูกทำลายด้วย จึงจำเป็นต้องยกเลิกรัฐธรรมนูญโจรนี้โดยทันที 2. ยกเลิกพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก พุทธศักราช 2457 และกฎหมายทุกฉบับ ที่ออกโดยคณะรัฐประหารทุกชุด ที่ยังมีผลใช้บังคับอยู่ โดยกฎหมายทุกฉบับของชาติไทย จะต้องผ่านการพิจารณาของรัฐสภาไทย ที่เป็นตัวแทนของปวงชนเท่านั้น 3. ทำให้กองทัพเป็นของประชาชน และมุ่งรับใช้ชาติ ตามหน้าที่รั้วของชาติ โดยอยู่ใต้การกำกับ ของตัวแทนปวงชน ที่ผ่านการเลือกตั้งเท่านั้น และทหาร ต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง 4. ทำให้การศึกษาไทย สามารถพัฒนาศักยภาพของพลเมือง ให้สอดคล้องกับโลกยุคปัจจุบัน ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยที่ก้าวหน้า และขจัดวัฒนธรรมที่ล้าหลัง มุ่งทำลายกำแพงขวางกั้นจิตสำนึกและศักยภาพของเยาวชน เน้นสร้างความสามารถในการแข่งขันของพลเมืองไทย ในอนาคตอย่างจริงจัง และให้พลเมืองมีนิสัยรักการเรียนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ทั้งนี้ รัฐบาลจะต้องทุ่มงบประมาณ เพื่อให้การศึกษาเป็นสวัสดิการพื้นฐาน ที่ฟรีและทั่วถึงแก่คนไทยทุกคน 5. ส่งเสริมให้พระพุทธศาสนา มีความเป็นเอกภาพ และปราศจากการแทรกแซงของอำนาจรัฐ นอกจากนี้ ศาสนาทุกศาสนา จะได้รับการคุ้มครอง ภายใต้หลักการเคารพสิทธิมนุษยชนของกันและกัน และหลักการอยู่ร่วมกัน โดยสุขสงบสันติและไม่เบียดเบียนกัน ภายใต้หลักการ แห่งรัฐเสรีประชาธิปไตย 6. ล้างระบบอยุติธรรม ให้สิ้นไปจากสังคมไทยทันที โดยถือเอาการสร้างระบบยุติธรรมที่สมบูรณ์เป็นวาระแห่งชาติ เพื่อให้ประชาชนทุกระดับ ได้รับความเป็นธรรมอย่างเสมอภาค และยึดถือวัฒนธรรมการเคารพกฎหมายเป็นรากฐานการสร้างภราดรภาพสืบไป 7. ล้างระบบเศรษฐกิจทุนนิยมผูกขาดของเผด็จการทรราช ที่มีความคิดอนุรักษ์นิยมสุดโต่ง อย่างเด็ดขาดทันที แล้วถือเอาการสร้างระบอบทุนนิยมเสรี การสร้างความสามารถในการแข่งขันของคนไทยทุกระดับ และเน้นการกระจายรายได้ที่เป็นธรรม เป็นวาระแห่งชาติ ทั้งนี้ จะต้องสร้างหลักประกันความสมดุล ระหว่างการพัฒนาการผลิต ภาคเกษตรกรรม อุตสาหกรรม และพาณิชยกรรม พร้อมกับเน้น การพัฒนาอุตสาหกรรมที่ประเทศไทยมีศักยภาพสูงอยู่แล้วเช่น การท่องเที่ยว และการบริการต่างๆ 8. สร้างหลักประกันสวัสดิการสังคมต่างๆให้พลเมืองทุกระดับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านสาธารณสุข ที่ต้องให้บริการสาธารณสุข แก่ประชาชนอย่างเป็นธรรมและทั่วถึง 9. ถือเอาการลงทุน ด้านการขนส่งและโทรคมนาคม เป็นวาระเร่งด่วนแห่งชาติ เพื่อให้มีประสิทธิภาพสอดประสานการแข่งขันโดยโลกปัจจุบันได้ เช่น ต้องทำให้ค่าใช้จ่ายในระบบโลจิสติกส์ ต่ำลงจาก 15% ให้เหลือไม่เกิน 12% ของการลงทุน ภายในเวลาไม่เกิน 3 ปี 10. ต้องระดมทรัพยากรทุกชนิด เพื่อพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้ทัดเทียมกับอารยประเทศ โดยเน้นส่งเสริมการวิจัย และการพัฒนาศักยภาพ ความสามารถในการแข่งขันของเยาวชน อย่างจริงจัง มียุทธศาสตร์ที่ชัดเจน เร่งด่วน 11. ต้องยกเลิก พันธสัญญาใดๆ ที่รัฐบาลโจรคสช.ได้ทำไว้กับเอกชน หรือรัฐบาลใดๆที่ผ่านมาทั้งหมด แล้วสร้างระบบการจัดการทรัพยากรและผลประโยชน์ของชาติ ให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลที่แท้จริง ไม่หลอกลวงเหมือนที่รัฐบาลโจรได้กระทำ องค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย เสนอแนวทางการสร้างชาติข้างต้นนี้ ด้วยสำนึกว่า ชาติไทยได้ถูกเผด็จการทรราช ที่มีความคิดอนุรักษ์นิยมสุดโต่ง ปล้น และพาไปสู่หุบเหวแห่งความตกต่ำอย่างที่สุด จึงมีความจำเป็น อย่างเร่งด่วน ที่จะต้องระดมสรรพกำลังของพี่น้องทั้งหลาย เพื่อล้มล้างกลไกสิ่งเลวร้าย แล้วช่วยกัน ถือเป็นวาระแห่งชาติ ในการแก้ไขให้บ้านเมือง อยู่บนเส้นทางแห่งเสรีประชาธิปไตย และการพัฒนา ที่ตรงลากปัญหา สอดคล้องกับความเร่งด่วน และสร้างผลอันยืนยง สืบต่อถึงรุ่นลูกหลานต่อไป พี่น้องที่รักทั้งหลาย เผด็จการทหารทรราช ที่มีความคิดอนุรักษ์นิยมสุดโต่ง ได้พยายามสืบทอดอำนาจ โดยสร้างอาณาจักรแห่งความกลัว หน้าที่เฉพาะหน้าที่ ที่สำคัญที่สุดณวันนี้ คือการพร้อมใจกัน ไม่ยอมก้มหัวให้กับเผด็จการทรราช แล้วมาร่วมแรงกัน ยึดอำนาจคืนจากของประชาชน เพื่ออนาคตที่สดใสให้แก่คนไทยทุกคน โดยเร็ว นายจารุพงษ์ เรืองสุวรรณ เลขาธิการองค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย